โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับก็อยู่เกม omg2 super samkok นะครับทุกคน โอเคครับผมก็ อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 226 นะครับทุกคนน่าจะใช่นะโอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 ใช่ไหมครับทุกคนก็น่าจะเป็นวันเกิดผมพอดี คลิปนี้ก็จะพิเศษหน่อยครับทุกคนผมก็จัดให้ นานที่สุดนะครับทุกคน เลยครับ นานที่สุดสำหรับผมก็ไปประมาณกี่นาทีนะครับทุกคนผมขอถามหน่อยนะครับทุกคน ว่าประมูลเสร็จเนี่ยมันต้องรอของไหมครับทุกคนผมประมูลหมวกไปนะแล้วมันเหมือนไม่ได้ของอะ ผมได้อันดับ23นะครับมันน่าจะได้20เศษนะแต่ผมมันยังไม่ได้เศษเลยอะหรือมันต้องกดรับแล้วมันไม่ทันแล้วเนี่ยมันหมดแล้วอะ ทำไงเนี่ยทีนี้ ไม่นะ อ่ะ แล้วผมทำไงครับทุกคน เพื่อนๆใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนผมไม่รู้นะผมไม่เคยไปประมูลด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาตีฝันร้าย อันนี้ผมเอาบุญเองเข้ามาในทีมนะทุกคน อันตอนนี้ผมใช้ทีมเต็มเลยผมเอาจิวไทม์ไปใช้ด้วยมันเท่ครับทุกคนอันนี้ผมใช้ส่วนตัวนะ นี่ทุกคนดู จึ๊บ 69,000โอเคครับขอบคุณคน10ดีกว่า เราผ่านแล้วเราก็จะกดตรงนี้รัวๆใช่ไหม เนี่ยมัวผมหายไปไหนอ่ะ ผมทราบประมูลครบแล้วอ่ะโอ้โหเสียดาย หรือมันต้องรอเวลาวะเพื่อนๆ ผมประมูลไปเกือบหมื่นทองนะ แล้วมันไม่ได้เศษเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ อ่ะครับ ครับจุดท้ายก่อนเดี๋ยวหมวกมันค่อยย่อยนะ เงินหมดอีก จะมีอะไรดีไปแบบนี้ไหมอ่ะกด ว้าวทองขึ้นมาตั้ง40,000เนี่ย อันนี้ผมกดไปฟรี10 ครั้งพอแล้วกัน เงินไม่มีครับทุกคน ผมเนี่ยอยากเวล70มากครับทุกคนผมไม่ชอบโหมดนี้นะ เนี่ยผมอยากกดกวาดล้างได้อะโอ้โห ผมขี้เกียจเล่นโหมดนี้มากเลยอะ แล้วก็ทำ quest ประจำวันให้เสร็จพอแล้วกัน มันไม่เสร็จอยู่แล้วครับทุกคนมันมี quest ที่เราทำไม่ได้ด้วยนะ ไปครับ เราไปตี ปึ๊บ เรียบร้อยทีเดียวตาย ผมแม่งเก่งเกินไปปะวะ เฮ้ยนี่แหละอากาศยามเช้าครับทุกคน แล้วผมจะโชว์พลังของผมนะครับทุกคนเอาตีคนนี้แล้วกันซุนเซ็ก ผมว่าโดนเขาตบแน่นอนเลย โอเค เอ้าชนะว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่โอเคครับแล้วเรา อ่ะมันต้องเล่นทั้งหมด ผมกด skip เลยแล้วกัน ปึ๊บ เฮ้ยชนะทุกตาเอาเรื่อง อันนี้แล้วป่ะ ลังโจร3คน เราไปตี3คนแล้วกัน โอเคครับคนที่1ไปเรียบร้อย บรรยากาศตอนเช้านี่มันดีจริงๆเลยนะ ผมอยากเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นเกมอะไรบ้างไหม ก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้ครับทุกคนแล้วผมก็ลองไปเล่นดู ถ้ามันสนุกแล้วผมก็อาจจะเล่นยาวๆ โอเคครับตอนนี้เสียงนกเต็มเลยนะ แล้วผมขอ ปิดหน้าต่างไปครับทุกคนโอเคครับเรียบร้อยโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยต่อเมื่อกี้ผมถึงไหนละ สกัดนะครับทุกคน เอาสกัดธนูไปเลย โอเคครับภารกิจเสร็จพอ เราจะไปอัพ อะไรดีว่าตังค์ก็ไม่ค่อยมีอยู่ด้วย อ่ะรู้สึกเหมือนจิวทายใส่อยู่ใช่ไหมเอาไปใส่เลย อัพขุนพลตามใจชอบ ไปเลยเพื่อน อันนี้สุ่มฟรี3ครั้ง เลิบ มีบูธเองผมไม่สุ่มว่ะ ลืบได้มากี่เศษเนี่ยได้มา5เศษ หรือ4วะเมื่อกี้ โอเคใช้ทองอันนี้ผมคุ้มนะสำหรับผม สุ่มไปเลย1ครั้งครับมันก็ได้ทองมันครึ่งนึงคืนมานะ ผมอยากไว้70อ่ะตอนนี้มีกี่ลูก70อันนี้ผมซื้อดีวะ มันได้อย่างละ10เลยนะอ่ะซื้อมาแล้วกัน <laughs> ไม่รู้อ่ะผมซื้อมาแล้ว หอคอยผมก็รีแล้วกัน แล้วผมก็จะอาจจะเก็บเอาไปแลก อาวุธอุปกรณ์สีทองระดับ17ดีกว่านะเอาเป็นดาบแล้วกันใส่บุญเองแบบแรงๆ ไปครับ มันใช้เท่าเยอะไหมเดี๋ยวผมดูก่อน ตอนนี้มีอยู่14แลกได้ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บต่อแล้วกัน บริจาคกองทัพผมบริจาค300แล้วกันนะครับ แล้วผมขอดูคนในแคนก่อน ตอนนี้แคนเหลือต้อง กี่คนวะเนี่ย มัน37เหลือมัน7คนผมรับคนนี้มากันพลังเยอะดี ตอนนี้เป็นกรอบส้มกันหมดแล้วทุกคนสุดยอด แล้วผมขอดูคนไม่ออนนานเกิน3วันเลยนะ1วันผมยังให้อภัยนะครับอันนี้2วันโอเค3วันโอเคครับขอออกนะครับ PG อ้าว รู้สึกเหมือนจะมีรองแคนลบออกไปแล้ว โอเคครับไม่เป็นไร อันนี้น่าจะเป็นช่องจากไก่แคทเกมนะครับทุกคนใครเคยดูไหมเป็นช่องสีเหลืองนะเป็นเพื่อนผมนะ หรือเป็นพี่ก็ได้ครับทุกคน เอาโอเคครับเดี๋ยวเราไปตีตรงนี้ สักหน่อย ทหารแนวหน้าปึ๊บ ตีไปโคตรแรงผมแม่ง แรงเป็นไหน แรงที่ไหนนะตี เพิ่งจะครึ่งหลอดนะต้อง3ดาบแล้ว โอเค ไหนดูสิผมอยู่อันดับอะไรวะ แบบอันดับเท่ๆหนึ่งๆไม่จริงนะน่าจะเป็นจ๊อกก๊กไหม เอาซิดเหมือนกันนะครับแต่เขาจะเล่นทีม4 ตอนแรกผมกะจะเล่นทีม4ครับทุกคนแต่ผม รู้สึกอยากปั้นพลเอกขึ้นมานะ <laughs> ก็เลยอัดซะเต็มที่เลย อ่ะ โอเคกด ผมอยากเล่นเกมแบบภาพสวยๆมีแนะนำไหมเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราหาเหมืองที่เราตีไหวแล้วกัน โอเคคนนี้เลย <laughs> ผมตีใครไม่รู้ขอโทษด้วยนะครับทุกคนผมขอยึดก่อนละกัน อุ้ยโอ้โหผมอยู่ได้ไปถึง5ทีผมจะยึดอ้าวสุดยอดอันนี้เราไม่กดทองครับแล้วเราก็โดนตีร่วง เพิ่มยาให้เพื่อน10คน กดไปเลยครับ10คน อ่ะเราดูนะครับผมจะอ่านได้ถึงกี่ทีนะทุกคนถ้าพื้นที่ผมไหวนะ เพื่อนอีกฝ่ายเต็มแล้ว โอเคครับเพื่อนเขาเต็มแล้วไม่เป็นไร แล้วเราไปภารกิจประจำวันต่อแล้วกัน อันนี้ผมทำไปแล้ว โอเคกวาดล้างเลยครับทุกคนเวลไม่ถึงนะ อันนี้เล่นได้โอเคครับลุย เราถึง2เราก็จะกดข้ามไปแบบชิวๆ ชิวหรือเปล่า เอาโอเคเรียบร้อยได้มา500ลูก ยาเลื่อนขั้น โอเคครับอันนี้ไว้สกัดดี ละมั้ง อ่ะอันนี้กดข้ามได้รัวๆ EP เรากดไปเลย ผมเวลจะ67แล้วนี่ ผมน่าจะปั๊มน่าจะได้เวล68อยู่ละมั้งนะ เฮ้ยครับอัพเวลเอาขึ้นเรื่อยอัพไปตัว อาวุธเองให้บวก10ก่อน damage ทั่วไปบวก 5% ถ้าปั้นหลายตัวมันก็ต้องใช้ทรัพยากรเยอะขึ้นนะทุกคน อ่ะโอเคครับเอาตัวนี้บวก10ไว้ก่อน สกัดอ่ะสกัดก็สกัด อุ้ยพลังผมจะ2ล้าน4ล้านดิ4ล้าน3ไม่น่าจะถึงนะ เฮ้ยอันนี้รับเงินโอ้โหผมต้องการเงินมานานแล้ว เฮ้ยไม่นะผมทราบประมูล รู้สึกเสียใจหรือมันได้ของที่หลังอะทุกคนมันไม่มีที่กดรับอะของผมอะหรือผมไม่รู้อะ ใครรู้ก็สามารถบอกได้นะครับทุกคนแล้วผมเสียทองฟรีเลยงั้น ใช่ไหมเนี่ยผมเสียทองฟรีแน่เลย หรือเปล่า อ่ะเรามาตรงนี้อ่ะผมเล่นหมดแล้ว โอเคเราไปลุยด่านกันดีกว่านะ จึ๊บเริ่ม ถ้าใช้ตัวน้อยกว่าเนี่ยมันจะไป2รอบไวกว่านะโอเคครับ ผมไม่รู้จะเล่นผ่านไปถึงไกลไหมนะ แต่ก็ดาวไม่เต็มก็ปล่อยมันไปแล้วกัน เราก็จะผ่านไปเรื่อยเอามาอัพพลังครับทุกคนตรงไอ้ที่มันเป็นรูปดวงดาวนะ ผมกดข้ามรัวๆไม่ข้ามสักทีเนี่ย ไอ้นี่มันเหมือนโลอิฐเลยโลหินทองแดง <laughs> หรือเปล่าวะ โอ้ยครับ โอ้โหดานนี้ผมเหลือกี่ตัววะเนี่ยได้ดาวเดียวด้วยเอาเรื่อง อันนี้ผมปิดเสียงนะทุกคนเราเสียงเกมเข้าดังเกินอะ การหาเกมชิวๆเล่นสักเกม ผมไปเล่น Stardew มานะเสียดายไปเล่นด้วยกันไม่ได้ครับทุกคน แบบมันจัดเลยทุกคนแต่มันเล่นด้วยกันไม่ได้อะ เดี๋ยวรอมันอัปเกรดแล้วกัน ถ้ามันอัปเกรดผมอาจจะมาทำคลิปนั้น ตีไป เอ้าทำไมตัวนั้นมันไม่อยู่วะน่ะเห็นไหมเขียวน่ะ ติวเลี้ยวมาระดับสีม่วงสุดยอดบากด วันๆผมก็ทำอยู่อย่างเงี้ยทุกคนทำวนไปวนมาหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคครับเราอัพรับ อันนี้ อันนี้ไป หมด กวาดล้างพังพินาศไป ถ้าเราเวลยิ่งสูงมันก็จะยิ่งสบายครับทุกคนเพราะตอนหลังมันกดข้ามได้นะ หรือแบบกดผ่านยาวๆหรือกวาดล้างนะ แบบดีเกินแล้วผมรอผมเวล70ก่อน ชีวิตนี้ผมก็จะสบายขึ้นผมถึงรีบปั๊มเวลนะทุกคนไม่ใช่หรอกผมไม่ค่อยว่างนะ บุญเองผม เริ่มแรงหรือเปล่า รู้สึกไอดีนี้ผมจะไปไวกว่าไอดีเซิร์ฟที่แล้วนะทุกคนไอดีเซิร์ฟที่แล้วผมเล่นอะไรไม่รู้ยังกับเตา อันนี้โหมดนี้มันกดข้ามไม่ได้นะ โอเค เราไปให้อาหารมังกรดีกว่า ให้มังกรเวล10ปึ๊บโอ้โหเด็กยังไม่ถึงครึ่งหลอด อัพได้ปลาไป2ตัว ทารบทองทับ อันนี้มันต้องทำไงอ่ะมันจัดทีมไหม ผมเชิญเพื่อนไม่มีใครสักคนเลยโอเคครับออกแม่งเลย อ่ะมาหมดนี้หน่อยแล้วกันเอาตรงมันก็กดข้ามได้ครับทุกคนแต่ผมก็ขี้เกียจกดทีละตัวเนี่ย มันต้องกดอย่างนี้ไปเรื่อยอ่ะ จึ๊บ จึ๊บ โอเค ส่วนใครที่อยู่เซิร์ฟเวอร์226นะครับทุกคนก็รับเข้ากิวอยู่นะ ขอพลัง2ล้านขึ้นแล้วกันนะครับทุกคนกิวชื่อ Devil นะ หรือกิววิสานะครับทุกคนกิวเวล3นะอยู่อันดับ10กว่าเนี่ยอยู่6โอเคกิวอยู่อันดับ6การหาเงินนะครับทุกคนเหมือนมีคนเคยถามมานะก็กดตรงนี้ก็ได้เงินเหมือนกัน เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยกดผมกดหัวใจใช่ไหมกดถูกใจ อันดับ3 4ครับทุกคนสามารถมากดให้ผมได้ ช่วยๆกันครับคนไทยกันเองเกี่ยวไหมเนี่ย แล้วผมมาดูนะครับหัวใจผมจะขึ้นไหมนะจาก19ดวงถ้ามีใครดูถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆครับทุกคน มีอะไรผมเล่นอีกไหม อันนี้มันอะไรอ่ะ มันคือนั้นผมยังไม่เล่นตรงนี้ไหม ไอ้ตรงนี้มันน่าจะเก็บเศษไอ้พวกเนี้ยมาอัพพลังตรงนี้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้อัพเลยสักอย่าง แล้วเราลองไปเล่นละกันของวี เราเจอโจโฉด้วยนะ ตอนแรกมันก็น่าง่ายอยู่มั้ง โอเคครับง่ายอยู่ ผมกะจะปั้นเป็นบุญเองแทนทุนเต็กแล้วกัน ผมรู้สึกมันจะ จุติง่ายกว่าเพราะมันเป็นขุนพลระดับ12พิเศษนะหรือ14มันก็จะจุติได้ง่ายกว่าพวก16นะครับทุกคนว่าพวก16เนี่ยมันหาตัวยากกว่านะ หาตัวหรือหาพวกเศษมารวมเป็นตัวนะครับทุกคนมันก็จะหายากกว่า เราเจอมาเจ็ก ยังดีโหมดนี้ยังกดข้ามได้นะ โอเคผ่านเรียบร้อย หงเบ้ง มันมารวมกันได้กันไหมโจโฉหงเบ้งเดี๋ยวหุย มาเจ๊ก พวกนี้โอ้ยได้มาเป็นเศษด้วย เราได้เล่นจบด่านมันได้อะไรอ่ะ แล้วผมลองไปเปิดกล่องนี้หน่อยแล้วกันมันได้อะไรวะ มาเฮ้ยแล้วผมไปซื้อกุญแจอีก3ดอกมาเปิดทีเดียวก็5กล่อง ได้ลุ้นหน่อย เฮ้ย กุญแจใช้สีส้มกุญแจสีส้ม นี่ไงกุญแจนี้3ดอกพอ คุ้มไม่ได้แต่ผมแลกมาเนี่ย ไปเลยของทองปึ๊บ ได้มา2เศษ ไอ้พวกนี้คืออะไรอะ สำหรับผมไม่คุ้มเลยสักนิด เพราะพวกนี้มันได้เป็นเศษนี่หว่า อ่ะเปิดได้ก็เปิดไป จึ๊บ ไอพวกนั้นนำสามารถเอาไปย่อยได้นะ อันนี้ เศษอีกแล้ว อันนี้ผมมีเศษอยู่25เองเหรอ อันนี้เลือกทิ้งๆไปแล้วผมเอาไปย่อย อันนี้คืออะไรอ๋อ อันนี้ผมก็อาจจะเลือกเป็นอันนี้นะเดี๋ยวรอดูก่อนถ้าผมเลื่อนขั้นอาวุธได้ อันนี้ผมก็เลือกไปทิ้งเหมือนกันเราเลือกเป็นซูนกวน ซึ่งกวนมีเยอะดีผมเลยเลือกไปเฮ้ย โอ้โหแล้วก็มีห้ากล่องนี่ได้5เศษ <laughs> ผมรู้ว่าแรกได้5ตัวนะที่ไหนได้5เศษ เฮ้ยรู้สึกเหมือนผมจะมีกล่องนี้2กล่องวะ ใช่ไหมไปดูก่อน แพ็กเกจมองมันเคลื่อนเดียวกันเหรอ โอเค ไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเวลบวก6ด้วย อันนี้ผมใส่ยัง ลงโจ้งอ่ะเราไปหมุนไอ้นี่เล่นเผื่อได้เอามาอัพ อ่ะกดไปรัวๆ เรียบร้อยท้องหมด เงินหมดสิท้องหมดที่ไหน เราใส่เป็นอันที่มีเราใส่เท่าที่มีครับทุกคนมีแค่ไหนก็ใส่เท่านั้น แน่นอนมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ โอเคเรียบร้อย มีอะไรผมเล่นอีกไหมนะอ่ะเราเล่นจบบทนี้พอแล้วกัน เดี๋ยวเราจะกดข้าม เรียบร้อยครับบุญเองผมไปสวรรค์ เรียบร้อยตัวหลักผมด้วย เจอคลาวทรู คลาวทรูของวุยนะเป็นตัวสตัน รู้สึกเหมือนจะมีโอกาสตัน 10% มั้งแต่มันสตันโดนมันตีทุกตัวแล้วนะ รู้สึกเหมือนก๊กผมไอตัวบุญมันชื่ออะไรวะ ที่มันเป็นดาบอะคุณพ้นดาบพิเศษนะ ริบบองไม่ใช่ริบบองเลยกำเหลงกำเหลงเหมือนโดน nerf นะ <laughs> สำหรับผมผมเคยเล่นแต่ยุคก่อนๆนะทุกคนมันตีทุกตัวนะแล้วก็ติดคิก็นำมากแต่ยุคนี้ ตี3ตัวหลังโอ้โหรู้สึกเหมือนมันโดน nerf หรือมัน buff อะแต่สำหรับผมมันคือ nerf นะ พลังงานผมหมดขอดาวเต็มได้ไหม มันต้องจบใน5รอบนะถึงจะได้ดาวเต็ม เฮ้ยครับตีนี้สักตัว รู้สึกบุญเองผมบางมาก แล้วเอาไปตัวชนนะ ก็จะบาง แต่มันดูดเลือดนะครับทุกคน โอเค ตั้งโต๊ะ ไปที่ตั้งโต๊ะกันเถอะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ก็ฝากถามหน่อยนะครับทุกคนว่าประมูลเสร็จแล้วได้ของไหม ผมไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน หรือมันต้องกดรับยังไงไม่รู้นะครับ สำหรับวันเกิดผมก็ขออวยพรทุกคนด้วยนะครับทุกคน ก็คลิปนี้รับชมกันยาวครับผม สวัสดีครับ